สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2566 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ส่วนใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันไพ่จะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ไพ่ประจำตัวของคุณขึ้นเป็นไพ่ The Star นะครับ The Star เนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีมากๆเลย เป็นไพ่ที่หมายถึงตัวคุณเองสามารถที่จะมี ความรู้สึกกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดี ปล่อยวางเรื่องของปัญหาความทุกข์ใจวิตกกังวลสิ่งต่างๆ สามารถคลี่คลายเปลี่ยนแปลงมีแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดี ประสบความสำเร็จได้ในเรื่องของความหวังใหม่ๆ การเติบโตการพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างดีมากขึ้นนะครับ เพราะว่า The Star เนี่ยหมายถึงตัวเราเองสามารถที่จะฟื้นฟูนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือสามารถที่จะฟื้นฟูในเรื่องของความเป็น negative ของตัวเราเองได้ดีขึ้น ถ่ายเทนะครับพลังงานในด้านลบออกไป สามารถที่จะมีโอกาสดีๆ เข้ามากับในเรื่องของ relationship นะครับที่ประสบความสำเร็จได้นะครับแล้วก็มีโอกาสดีๆ เข้ามากับชีวิตของตัวเราเอง มีแสงสว่างนะครับปลายอุโมงค์ทำให้เราสามารถไปถึงณจุดเป้าหมายนะครับกับความรักความสัมพันธ์ที่ดี มีโอกาสที่เราจะได้ในเรื่องของความสุขนะครับการเปิดรับการเปิดกว้าง และมีโอกาสดีๆ เข้ามาหาตัวเราค่อนข้างดีเลยแหละ มีไพ่ใบนี้คือ The Wheel of Fortune นะครับ Wheel of Fortune แปลว่าตัวเราเองสามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์นั้น มีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วนะครับ อะไรที่มันเป็นพลังงานดีๆ เปิดรับเปิดกว้างรอไว้เลยนะครับ เพราะเรากำลังจะได้รับโอกาสดีๆ จักรวาลพรหมชะตาลิขิตนะครับ เขาอาจจะแบบ อยากให้รางวัลกับตัวเราก็ได้ เพราะเราอาจจะแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีพอนะครับ หรือเราสามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์ เปลี่ยนแปลงสถานการณ์นะครับทำให้ทุกอย่างมันดูโอเคขึ้น มันดูดีขึ้น มันมีการพัฒนา มันมีการเติบโต และเราสามารถที่จะปรับและ healing ใจตัวเองได้ดีขึ้นนะครับนะประมาณนี้หรือ healing ตัวเองได้ดีขึ้นแบบนี้เป็นต้นเนาะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเค แล้วก็ดูดีมากๆสำหรับชาวเมถุน เพราะว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยคือดาวคู่ของคนรักของคุณได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนลาภะใช่ไหมครับ และเป็นตำแหน่งราชาโชค และยังเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยทำให้ความรักความสัมพันธ์ยังอุดมสมบูรณ์ดี ยังมีความรักความสัมพันธ์ที่มีการเติบโต มีการพัฒนา มีการเปลี่ยนแปลง ไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นถ้าตัวเราเองยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างเปิดใจยอมรับนะครับทุกอย่างจะมีโอกาสดีๆเข้ามากับตัวคุณเองมีโอกาสที่จะมีความหวังดีๆการเติบโตการพัฒนาการทำให้ทุกอย่างนั้นประสบความสำเร็จได้มีไพ่10เหรียญมา10เหรียญหมายถึงตัวเราเองกำลังจะมีความสุขความสมหวังความเป็น successful กับความรู้สึก10เหรียญกับ10ถ้วยเนี่ยใกล้เคียงกันมากแต่10ถ้วยน่าจะดีกว่าเพราะว่า10เหรียญมันจะเป็นเรื่องของ การเงินซะมากกว่าใช่ไหมครับแต่ยังไงก็ไม่แพ้10ถ้วยเลยนะครับ10เหรียญมันแปลว่าความอุดมสมบูรณ์เช่นกันสังเกตดูตามหน้าไพ่นะครับมีพ่อมีแม่มีลูกมี สัตว์เลี้ยงบริวารมีเงินทองอุดมสมบูรณ์นะครับมันทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีนะครับอย่างที่บอกว่าดาวคู่เป็นตำแหน่งราชาโชคและเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์มันเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเรานั้นประสบความสำเร็จและอุดมสมบูรณ์ที่ดีขึ้นคิดอะไรทำอะไรมักจะสอดคล้องไปในทางเดียวกันได้ดีขึ้นนะครับเติบโตได้ดีขึ้นพัฒนาได้ดีขึ้นแต่นะครับชาวเมถุนลัคนาเมถุนก็ต้องพยายามปรับและเรียนรู้กับในเรื่องของ relationship นะครับให้มันประสบความสำเร็จได้ด้วยนะไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วเขาจะดีแล้วมันทุกอย่างมันจะ success ได้อย่างที่คุณต้องการมันก็ต้องแปลว่าเราก็ต้องพยายาม สอดคล้องไปกับความรู้สึกที่มีต่อกันและกันนะครับไปในทางเดียวกันมันจะไปในทิศทางที่ดีเหมือนกันทั้งคู่และยังมีไพ่ใบนี้นะครับสี่ไม้มาสี่ไม้มันคือการเฉลิมฉลองมีความยินดีเกิดขึ้นแสดงว่าชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยถึงคราวที่จะมีโอกาสดีๆที่จะได้คอมมิตเมนต์นะครับงานมั่นหมายงานแต่งงานสูงมากนะครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวราหูก็จะโคจรออกไปนะครับออกไปอยู่ในเรือนกัมมะส่วนดาวคู่ของคุณก็จะอยู่เพียงดวงเดียวที่อยู่ในราศีเมษนะครับแล้วได้ตำแหน่งอย่างที่บอกไป3ตำแหน่งนะครับราชาโชคใดๆมันก็เลยทำให้เรามีโอกาสดีๆมีความรักที่มีความสุขมีความสมหวังนะครับมีในสิ่งที่เราอาจจะปรารถนาและเราอาจจะรอคอยมานานมันก็จะค่อยๆแบบสำเร็จแล้วก็เติบโตแล้วก็พัฒนาความรักความสัมพันธ์มันจะค่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เราต้องเติมเต็มด้วยนะครับไม่ได้แปลว่าอยู่เฉยๆแล้วมันก็จะดีของมันเองมันแปลว่ามันอาจจะดีของมันเองได้แหละแต่มันจะช้าแต่ถ้าเราอยากให้มันดีขึ้นเร็วขึ้นเราก็ต้องพยายามนะครับไปแบบเปิดรับเปิดกว้างกับพลังงานนะครับกับความรู้สึกกับสิ่งต่างๆแล้วก็อย่าไปวิตกกังวลอยู่กับปัญหาจนเกินไปใครกำลังเจออยู่กับปัญหาตอนนี้ค่อยๆปรับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับคุณสามารถเอาชนะปัญหาและอุปสรรคได้จากไพ่1ดาบ นะครับหนึ่งดาบมันคือชัยชนะมันคือความสำเร็จในสิ่งที่คุณนั้นฟันฝ่าออกไปแล้วมันจะมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการปรับแล้วก็ ดีขึ้นเข้าใจแล้วก็ไปในทิศทางดีขึ้นเหมือนกันเช่นกันนะครับและยังมีเงื่อนไขอีกนิดนึงตรงที่ว่าพยายามค่อยเป็นค่อยไปสักนิดนึงมีไพ่อัศวินถือเหรียญมาอัศวินถือเหรียญเนี่ยขึ้นราศีธาตุดินนะครับราศีพฤษภราศีกันแล้วก็ราศีมังกรอาจจะเป็นคนที่อาจจะคบอาจจะติดต่อหรืออาจจะดิวอยู่ก็ได้เช่นกันคืออัศวินถือเหรียญเนี่ยจะค่อนข้างดูช้าหน่อยนะครับกับความสัมพันธ์แต่มันจะยังมีการเติบโตมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนเราปลูกต้นไม้อะเราจะใจร้อนเร่งให้มันโตแบบเร็วๆเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับเนาะแต่ถ้าเกิดเราพยายามค่อยๆประคองไปเลี้ยงไปดูแลไปยังไงยังไงมันก็ต้องเติบโตมันก็ต้องพัฒนามันก็ต้องมีแบบสิ่งที่ดีเข้ามากับชีวิตของตัวเราอยู่แล้วนะครับเพราะอัศวินถือเหรียญเนี่ยมันเป็นอะไรที่ช้าแต่ชัวร์แล้วก็ประสบความสำเร็จดีขึ้นมากขึ้นเช่นกันนะครับดังนั้นคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการคุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาถ้าเรารู้จักที่จะเปิดรับและมองการไกลอดทนรอคอยทุกอย่างจะประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อไพ่เนี่ยยังขึ้น The Emperor มาด้วยนะ The Emperor แปลว่าตัวคุณเองเนี่ยยังมีโอกาสที่จะมีความรักความสุขความสมหวังที่ดีนะครับมีโอกาสที่จะได้รับความ ดูแลเอาใจใส่ที่ดีแต่ค่อนข้างเขาอาจจะไม่ได้หวานกับคุณแบบ หยดย้อยนะครับแต่เขาก็อาจจะยังมีการโฟกัสกับเรามากขึ้นนะครับให้ความสำคัญกับตัวเรามากขึ้นมี Six of Pentacles ด้วย Six of Pentacles เนี่ยแปลว่าความรักความสัมพันธ์บางครั้งเนี่ยเขาก็อาจจะมีแบบมีงานมีธุระมีสิ่งที่ต้องจัดการต้องทำบ้างแต่เขาก็อาจจะมีแบบเวลามาใส่ใจมาดูแลกับเรามากขึ้นอะไรแบบนี้เหมือนกันเนาะแต่อย่างที่บอกว่า เขาอาจจะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีค่อนข้างโอเคค่อนข้างดีแหละนะครับ ในความรู้สึกของตัวเราเองเนี่ยไม่งั้นไพ่มันคงไม่ดีมาขนาดนี้เนาะมันแปลว่าเราสามารถที่จะมีโอกาสดีๆมีความรู้สึกดีๆแต่เราก็ต้องดูแลเอาใจใส่เขามากขึ้นด้วยนะครับเพื่อให้เขามีความรู้สึกที่ดีกับตัวเราหรือทำให้เขามีความรู้สึกอยากจะโฟกัสกับตัวเรามากขึ้นนะครับหรืออยากจะทำให้เขามีความรู้สึกอยากจะ commit หรืออยากจะให้โอกาสดีๆใส่ใจ take care กับเรามากขึ้นเราก็ต้องทำสิ่งดีๆให้กับตัวเขาด้วยเพื่อเป็นการการันตีว่าฉันก็รักคุณไม่แพ้กับที่คุณเป็นนั่นเองนะครับทุกอย่างมันก็จะแบบโอ้ลงตัวดีมากๆเลยนะดังนั้นบอกเลยว่า The Emperor มาเนี่ยยังไงความสัมพันธ์ก็ยังมีโอกาสที่ยังจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขอให้เราพยายามเคารพรักและก็พยายามดูแลเอาใจใส่เขาให้มากเขาจะให้ความสำคัญกับตัวเรามากขึ้นเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในช่วงของเดือนนี้นะครับความรักความสัมพันธ์บางครั้งเราอาจจะมีปัญหาบ้างให้เข้ามาจัดการต้องแก้ไขแต่ว่ามันมีโอกาสที่เราจะปรับและแก้ไขได้ด้วยนะช่วงเนี้ยเพราะมันมีไพ่10ดาบมา10ดาบไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่า10ดาบมาในทิศทางที่ดีนะมันแปลว่าตัวเราสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาเคลียร์ในเรื่องของความรู้สึกเคลียร์ในเรื่องของสิ่งที่อาจจะดูติดค้างในใจความรู้สึกที่อาจจะดูยังไม่โอเคในอดีตหรือปัจจุบันแต่อนาคตมันกำลังจะมีหนทางใหม่ที่ดีขึ้นถ้าเรารู้จักที่จะเคลียร์ใจนะครับปล่อยวางแล้วก็พยายามประคองตัวเองไปนะครับจุดมุ่งหมายของเรามันคือความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามถูกไหมการเป็นครอบครัวการเป็นแบบความสุขความสมหวังความบริบูรณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยในสิ่งที่เราโฟกัสเนี่ยเราก็ต้องพยายามโฟกัสในระยะยาวสักนิดหนึ่งเนาะมันถึงจะตอบรับตอบโจทย์แล้วก็ช้านิดนึงแต่มันจะชัวร์มากเลยถ้าเราแบบรีบเกินไปเร่งเกินไปบางครั้งมันก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจดังนั้นเราก็ต้องเคลียร์ใจปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกของเราให้มันเป็นอิสระกับความคิดและเราจะเติบโตแล้วก็พัฒนาไปในทิศทางที่ดีและเราจะได้รับโอกาสดีๆได้รับข่าวดีๆเข้ามาจากไพ่สี่ไม้สี่ไม้ยังหมายถึงความมั่นคงด้วยสี่ไม้ยังหมายถึงข่าวดียังหมายถึงสิ่งที่มันดีต่อใจของเราที่เราจะได้รับโอกาสเห็นไหมครับว่าแม่มดสี่คนกำลังมาชุมนุมกันอยู่เนี่ยแปลว่ากำลังมาเฉลิมฉลองกันนั่นแปลว่ากำลังจะมีงาน ดีๆเข้ามาเช่นงานมงคลสมรสงานมั่นหมายงานวิวาห์ต่างๆอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับ ทีนี้เราดูไพ่ใบสุดท้ายคือ The High Priestess นะครับ The High Priestess ปรากฏขึ้นมาเป็นไพ่หมอดู นั่นแปลว่าตัวเราเองอาจจะต้องพยายามพิเคราะห์พิจารณาคิดตัดสินใจอะไรนะครับเราควรจะต้องแบบมีสติกับการคิดอ๋อลืมไปมีเด็กถือดาบมาด้วยนะครับอย่าใจร้อนอย่าวู่วามเกินไปบางทีเด็กถือดาบเนี่ยนะครับค่อนข้างซุกซนดื้อนิดนึงเนาะแบบต้องการเอาแต่ใจนิดนึงอ่ะบางครั้งเราก็ต้องพยายามลดอารมณ์ลด passion ลงมาบ้างหรือถ้าเป็นเขาก็โอเคค่อยๆพูดค่อยๆจานะครับค่อยๆอารมณ์อร่วยไปถ้าเป็นทางเขานะถ้าเขาเอาแต่ใจนิดนึงแต่ถ้าเราเป็นเราเอาแต่ใจหน่อยอันนี้เราก็ต้องพยายามลด passion ลงมาพยายามศึกษาพยายามเข้าใจพยายามเรียนรู้กันและกันให้มากขึ้นกว่านี้ The High Priestess เนี่ยคือการเรียนรู้การพัฒนานะครับแล้วก็มันหมายถึงว่าเราก็ต้องรู้เขารู้เราสักนิดนึงอ่ะถ้าเราเรียนรู้เขามากพอมันจะทำให้เรามีโอกาสเป็นต่อได้เพราะเราจะรู้ไงว่าจุดอ่อนเขาคืออะไรเราจะได้ไปเติมเต็มไปแก้ไขจุดในจุดนั้นนะครับหรือจุดที่เราทำได้ดีพอแล้วคือจุดไหนเราจะได้แบบฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมีโอกาสดีๆการมองปรับมุมมองปรับ mindset ปรับทัศนคติใดๆมันก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นดูโอเคขึ้นดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นเนาะ นิดนึงสำหรับใครที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ในอดีตที่อาจจะดูจบไปแล้วนะครับห่างหายกันไปหรือเป็นอะไรที่อาจจะดูแบบ เคยผ่านปัญหาจบมาแล้วนะครับแล้วอาจจะอยู่กันคนละที่คนละทางเนี่ยมันมีโอกาสที่เรากับเขาอาจจะได้วนเวียนนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับจากวงล้อแห่งโชคลาภจักรวาลอาจจะจัดสรรให้กับตัวคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วแต่ตัวคุณจะรับหรือไม่รับกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่คุณมีสิทธิ์เลือกนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ